สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบกับสาระดีๆนะครับจากรายการ Seed Channel ประจำวันอังคารที่ 29 พฤศจิกายน 2565 นะครับวันนี้นะครับท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องกัญชานะครับเราก็มาพบกับนะครับประเด็นเรื่องกัญชากันเหมือนเดิมนะครับว่าเรามีความคืบหน้าไปขนาดไหนแล้วนะครับประเด็นที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องแนวทางการขับเคลื่อนการผลิตยากัญชาทางการแพทย์นะครับปี
ครับ
2566 นะครับวันนี้ผมอยู่กับทางวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับท่านดร.เภสัชกรปรีชาหนูทิมนะครับท่านผู้อำนวยการกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรครับสวัสดีครับผอ.
ดีครับน้องเอกครับผม
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับโอ้ครั้งที่ผ่านมาเรื่องกัญชาสนุกสนานเลยมีความรู้ด้วย
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับ
ล่าสุดปีนี้นะครับประชาชนหลายท่านเลย
ครับ
สงสัยนะครับหลังจากที่เรามีการประกาศนะครับ
ครับผม ครับ
ของกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชาปี
ครับ ครับผม
2565 นี้ฉบับล่าสุดนะครับมีความสำคัญอย่างไรครับประกาศฉบับนี้ครับท่านผอ.ครับ
ใช่ครับผม ก็ถือว่าที่จริงโดยวัตถุ หลักๆนะฮะในโดยเฉพาะในทางการแพทย์แผนไทยของเราก็หนึ่งเพื่อทางการแพทย์อยู่แล้วโดยเฉพาะการนำมาผลิตยาแผนไทย
ครับ ครับ เน้นย้ำเลยว่าทางการแพทย์
ทางการแพทย์ส่วนวัตถุประสงค์รองหรือวัตถุประสงค์ข้อเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจนะครับด้วย
ครับ
กัญชานะครับที่จะนำมาขับเคลื่อนตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางจนถึงหยิบมอบนะครับตำรับยาแผนไทยไปดูแลในระบบบริการสุขภาพของเราครับผม
ครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจหลักเลยของอันนี้เน้นไปทางการแพทย์เลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ในฐานะที่ผอ.นะครับดูแลเกี่ยวกับเรื่องการผลิตยาโดยตรงเลยเกี่ยวกับเรื่องยากัญชาตัวนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับผม ครับ
ภารกิจหลักของกองพัฒนายาไทยและสมุนไพรนะครับเราดูแลเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับตรงนี้
ก็ที่จริงเราก็ต้องบอกว่ากองยาเองด้วยภารกิจหลักก็คือพยายามพัฒนา
ครับ อืม
ตำรับยาแผนไทยที่อยู่ในตำราตำรับตำราของคัมภีร์ต่างๆที่รัฐมนตรีประกาศหรือตำรับยาที่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ
อืม ครับ อืม
เพื่อให้สามารถผลิตที่เป็นต้นแบบ
ครับ
นะครับหรือบางทีก็เอกชนอาจจะติดขัดข้อกฎหมายที่ยังไม่สามารถดำเนินการได้โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นสารสกัดที่ต้องขออนุญาตแต่ระหว่างนี้ก็กฎหมายให้ดำเนินการได้แต่อยู่กำลังการปรับปรุงหรือขออนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเพราะฉะนั้นกองยาซึ่งเป็นต้นแบบนี่ที่อยู่ในงานภาครัฐพยายามพัฒนาต้นแบบและ
อืม ครับ
supply
อืม
ให้เพียงพอสำหรับสถานพยาบาลของรัฐหรือสถานพยาบาลของเอกชน
ครับ
นะครับแต่โดยเฉพาะในตำรับที่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติและก็เป็นตำรับที่เป็นภูมิปัญญานะครับของหมอพื้นบ้านหรือของแต่ละท้องที่ฮะ
อืม อืม ครับ
ให้สามารถมีตัวยาจริงๆได้เห็นจริงๆว่าเฮ้ยมันผลิตได้นะ
โอ้ ครับ
มันสามารถต่อยอดทางเศรษฐกิจและก็โดยเฉพาะการนำไปรักษาผู้ป่วย
เออ ครับ
ของเราครับผม
อันนี้ถือว่าเป็นภารกิจหลักเลยที่เราดำเนินการตรงนี้
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับและที่สำคัญเลยเรามาเข้ามาถึงพูดเรื่องกัญชาทางการแพทย์ตรงนี้
ครับ ครับผม
ทางกองของผอ.ก็ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องผลิตยา
ครับผม
กัญชาเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาให้กับทางโรงพยาบาลต่างๆเช่นกัน
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ลองเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการผลิตยาที่ผ่านมาและก็ปัจจุบันนี้มีความน่าสนใจและดำเนินการอย่างไรไปบ้างครับ
โอ้เราก็มีอยู่กรมเราจริงๆรับผิดชอบโดยหลักๆแล้วนะกับการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเพราะฉะนั้นตำรับยาของเรานอกจากเป็นตำรับยาการแพทย์แผนไทยที่ถูกบันทึกไว้ในตำรับตำราของชาติที่รัฐมนตรีประกาศอย่างที่กล่าวถึงแล้ว
ครับ อืม ครับผม อืม
อีก2ส่วนก็คือเราเอาตำรับที่อยู่หมอพื้นบ้านที่อยู่ในภูมิปัญญาที่มีประวัติการใช้มาอย่างยาวนาน
อืม ครับ
เรามาต่อยอดนะครับเพื่อให้มีการใช้จริงในระบบบริการสุขภาพ และอีกส่วนหนึ่งก็คือตำรับที่เราอาจจะเป็นทางเลือกที่ใช้แล้วได้ผลดีในต่างประเทศเช่นตำรับยาเมตตา
อืม อืม
โอสถกับการุณโอสถแต่มาประยุกต์ใช้กับเฉพาะกัญชาไทย
ครับ ครับ
และก็กระบวนการผลิตที่เป็นทรัพยากรภายในประเทศเราที่เราสามารถทำได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นหลักๆเราก็พัฒนาตำรับยาการแพทย์ทางเลือก
อืม
การแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์แผนไทย
ที่ใช้กัญชาตรงนี้
ที่ใช้กัญชา
ผอ.ครับก่อนหน้านั้นที่เราดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการผลิตเนี่ยตำรับเมตตาโอสถการุณโอสถที่ออกมาเป็นข่าวช่วงหนึ่งนะครับว่า
ครับ ครับผม
เราไม่สามารถที่จะมีช่อดอกที่จะมาผลิตตรงนี้ได้
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับล่าสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องช่อดอกกัญชาตรงนี้
ครับ
เรามีการดำเนินการอย่างไรนะครับในการที่จะผลิตเมตตาโอสถการุณโอสถตรงนี้ครับ
ครับผม ใช่ครับเขาต้องขอบคุณภายใต้ความร่วมมือของวิสาหกิจ
ครับผม
นะครับ วิสาหกิจชุมชนนะครับที่ทำความร่วมมือกับกรมตอนนั้นเมื่อปี 63-64 เราได้ MOU ไปแล้วก็มีการปลูกเสร็จวัตถุดิบ
ครับ อืม
ถ้าเพียงพอ หรือมีคุณภาพนะทางกรมก็จัดซื้อซึ่งตัวเนี้ย เราได้จัดซื้อมาเตรียมผลิตยาตำรับยาแผนไทยทางเลือกและพื้นบ้านของเราตอนนี้อยู่ที่2
อืม
ตัน คือ 2,000 กิโล
อืม ครับถือว่าเพียงพอกับการผลิตยา
ก็เพียงพอระดับ ก็ให้ไม่ให้ผู้ป่วยขาดยาแล้วกันเพราะบาง้ทีถ้าเราเก็บไว้นานๆทั้งปีแล้วตุนไว้อย่างเงี้ย
โอ ครับ อ๋อครับ
ทำให้การเสื่อมสภาพของสารสำคัญมันลดลงเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
เราประเมินได้ว่าเราไม่ให้ผู้ป่วยขาดยาแน่นอน
ครับ
อาจจะ 3-4 เดือนที่สต็อกไว้แต่ระหว่างนี้ถามว่าเราจะซื้อเพิ่มไหมซื้อเพิ่ม
อืม อืม
นะครับเมื่อมีความต้องการหรือมีผู้ป่วยนะครับที่จะใช้ตำรับยามากขึ้น
ตำรับยาเมตตาโอสถการุณโอสถผมถามเป็นความรู้นิดนึงบางทีท่านผู้ชมชมอยู่ตรงนี้
ครับ ครับผม ครับผม
สองตำรับนี้ที่เราเอามารักษาผู้ป่วยโดยการใช้ดอกกัญชาตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะรักษาผู้ป่วยที่มีอาการอะไรครับ
ต้องแยกเป็นตำรับของเมตตาก่อนเมตตาเนี่ยจะเป็นตำรับยาที่มี
ครับ
THC เด่น
อืม
นะครับซึ่งในตำรับเนี่ย1มิลลิกรัมเนี่ย1 ml เนี่ยจะมี THC อยู่81มิลลิกรัมเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
รักษาโรคในเช่น ในข้อมูลนะครับในเวชฉบับนะครับการใช้ตำรับเมตตาโอสถเนี่ยก็จะเขียนไว้ว่าใช้ในผู้ป่วยประคับประคอง
ครับ ครับผม
นะครับไม่ว่าติดบ้านติดเตียงผู้ป่วยมะเร็ง
อืม อืม
นะครับที่รักษาไม่หายด้วยศาสตร์การแพทย์อะไรก็ตามแล้วก็มีอาการทรุดลงแต่ยาตำรับนี้จะลดอาการปวด
ครับ อืม ครับ
ทำให้ผู้ป่วยกินได้นอนหลับคือเอาเป็นว่าทำให้คุณภาพของผู้ป่วยดีขึ้น
อืม ครับผม
นะครับนี่คือข้อมูลหลักๆของตำรับเมตตาโอสถ
ครับผม
นะครับส่วนการุณโอสถเนี่ยก็เป็นตำรับที่มี CBD เด่น
อืม
นะครับแต่ถามว่ามี THC ไม่มีแต่
เออ
CBD จะเด่นกว่า
ครับ
คือตำรับยาทางเลือกแผนไทยของเราเป็นตำรับยาที่เขาเรียกองคาพยพหรือทั้งโขลงมีทุกสาร
อืมอืม เออ
นะครับเป็นตำรับยาที่เราไม่ได้ดึงสารใดสารหนึ่งส่วนในการุณเนี่ยเรามี CBD เด่นไม่ต่ำกว่า
อืม
10% ซึ่งจะรักษา1สะเก็ดเงิน
อืม
กันชัก
ครับ
นะครับพาร์กินสัน
เออ
หลักๆเช่นเด็กที่ไม่สามารถดื้อต่อ เด็กที่ชักที่ดื้อต่อยาแล้วก็สามารถ
อืม
ปรับใช้
อืม
ตำรับการุณ
ครับ
ได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นฝั่งแผนปัจจุบันก็ใช้ได้ฝั่งแผนไทยเราก็ใช้ได้ครับผม
ครับ ครับที่ผ่านมาต้องถามนิดนึงว่าคนไข้ที่ใช้ทั้งสองตำรับตรงเนี้ย
ครับ
มีความมีได้เก็บ เคสเก็บอะไรอย่างนี้ผู้ป่วยบ้างครับมีผลยังไงบ้างครับตรงนี้
ครับผม ก็อย่างที่บอกน้องเอ็กว่าในตัวของ เมตตาก่อน
ครับ
คือเมตตาตอนนั้นเราผลิตไป2ล็อตนะฮะคือสุดท้ายเราช่อดอกพอปลดล็อกก็ไม่มีช่อดอกให้เราเพราะฉะนั้นเราใช้ไปประมาณแค่100เคส
อืม ครับ ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนในการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นโดยคุณหมอธันวาท่านก็ไปวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำเสนอแล้วว่าเดี๋ยวจะมีนะฮะผลงานวิจัยออกมาเบื้องต้นว่าที่ไปใช้ในเมตตาในผู้ป่วยมะเร็งโดยเฉพาะระยะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
3-4 และผู้ป่วยอื่นๆนะครับที่อาจจะใช้บางตำรับอื่นและไม่ได้ผลนะครับอันนี้เราก็มีข้อมูลอยู่แต่อย่างที่บอก
อืม อืม
ตอนนั้นเราสต็อกไว้สำหรับสูตรตำรับเดชาของอาจารย์เดชาเพราะกลัวว่าผู้ป่วยที่เคยใช้ไป
ครับ อืม
100,000 กว่ารายเนี่ยจะหมดยาเพราะเราไม่มีช่อดอกแต่
อืม ครับ โอ้ใช้เยอะมากเลยนะครับของอาจารย์เดชา
ใช้ แสนกว่ารายครับ
ครับ
แล้วก็เราก็เลยกลัวจะหมดเราก็เลยกันไว้สำหรับตำรับอาจารย์เดชาส่วนเมตตาซึ่งเพราะตำรับอาจารย์เดชา1กิโลกรัมเนี่ยเราผลิตได้เป็นพันขวด
อืมโอ้
แต่ถ้าเมตตา1กิโลกรัมถ้า THC ประมาณไม่เกิน10ก็ประมาณ
อืม
15-16 ขวดเองเพราะ
อืมแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ
ตอนนี้นี่หมายเราตุนไปแล้ว 2,000 กิโล
ที่ว่าเรามีจำนวนโอ้โห2,000กิโลนี่เยอะเยอะมากและผลิตได้หลายตำรับเลยใช่ไหมครับผอและอันนี้เราผลิตเสร็จเรากระจายไปที่ไหนบ้างครับตัวนี้ยาที่เราผลิตจากทางกองพัฒนายาแผนไทย็
ถูกต้อง เยอะครับ ใช่ครับ ก 2ส่วนคือ3ส่วนส่วนใช้ในกรมเองเพราะเรามีโรงพยาบาลของกรมอยู่
ครับ อืม
นะครับอีกส่วนหนึ่งในสถานพยาบาลของรัฐ
ครับ
นะครับที่เราไปอาจจะเป็นสถานที่ไซต์เก็บข้อมูล
อืม
หรือเขามีตั้งคลินิก palliative care ดูแลแบบประคับประคองอันนี้เราก็มีการทำงานร่วมกันและอีกส่วนหนึ่งกรณีที่ภาคเอกชนโดยเฉพาะโรงงานที่ยังไม่สามารถผลิตได้ด้วยติดขัดเรื่องระเบียบข้อกฎหมายเราก็
ครับ
supply สนับสนุนให้คลินิกเอกชนด้วย
อ๋อครับ
แต่เมื่อไหร่ในอนาคตที่โรงงานเอกชนของเราผลิตได้แล้วตรงนี้เราก็คงถอยมานะครับเราจะมาพัฒนาจากน้ำมัน
อืม
การุณโอสถเราอาจจะเป็นต้นแบบในการเช่นแผ่นแปะแก้ปวดออกฤทธิ์3วันหรือตำรับยาที่เป็น
อืม ครับ
soft gelatin หรือเป็นเหน็บทวาร
อืม ครับ
ก็เราจะพัฒนาตัวอื่น
อันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรม
ถูกต้องครับ
อันนี้ดำเนินการอยู่ใช่ไหมครับที่ทางผอพูดมาเมื่อกี้
ดำเนินการอยู่ตอนนี้ดำเนินการหมดแล้วนะครับอยู่แต่เฉพาะรอช่อดอกซึ่งตอนนี้เรามีพร้อมแล้ว
ครับ อืมอันนี้ก็ถือว่าโอ้โหนี่อันนี้ถ้าสำเร็จนี่เดี๋ยวเราจะเชิญมาอีกนะครับเพื่อแถลงความสำเร็จตรงนี้เลย
ครับผม ใช่ครับ ครับแต่เราก็ต้องเก็บข้อมูลเบื้องต้นก่อนหลังจากพัฒนามีช่อดอกมาเป็นพัฒนาเราก็ต้องอาจจะขอคณะกรรมการจริยธรรม
นะครับ ครับ อืม
และขอไซต์วิจัยต่างๆเพื่อ
ครับ
ใช้ในผู้ป่วย
ครับ
ในลำดับต่อไปครับ
สำหรับช่อดอกตรงนี้ครับผอที่เราเอามาผลิตยาตรงนี้นะครับทางกรมเราได้ไปประเมินไหมครับเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพของช่อดอกที่จะเอาผลิตมาในแต่ละขวดแต่ละตำรับตรงนี้ครับ
ครับ ครับผม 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 เราต้องมองต้นทางกลางทางปลายทางก่อนเนาะน้องเอ็กซ์เนื่องจากเรามีเป็นหน่วยงานภาครัฐบางทีเขาอาจจะมองเอ้ยรัฐผลิตเองอะไรเอง
ครับ อืม
อะไรก็ได้ไม่ได้ฮะเราเป็นหน่วยงานของรัฐถ้ามีความเกิดขึ้นมีความเสี่ยงหรือยาไม่ได้คุณภาพเราก็กังวลต่อการดูแลรักษาผู้ป่วยเพราะนั้นตั้งแต่แรกแล้วครับที่ทำความร่วมมือกับกรมเราพยายามว่าให้ผลิต
อืม ครับ
ปฏิบัติตามการปลูกก่อนต้นทางตามที่อย.กำหนด
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกแล้วปนเปื้อนอะไรเงี้ย นอกจากท่านจะเสียค่าใช้จ่ายในการตรวจวิเคราะห์แล้วแพงแล้วอาจวัตถุดิบพอไม่ได้คุณภาพ
อืม ครับ
ก็ต้อง เททิ้งหรือนำมาใช้ไม่ได้เนื่องจากปนเชื้อราแบคทีเรีย
เออ อืม
โลหะหนักเพราะนั้นเราควบคุมตั้งแต่ต้นทาง
โอ้
ส่วนกลางทางแม้แต่ท่านยืนยันว่าของท่านมีมาตรฐานแล้วแต่เราก็ต้องเช็คอีก
อืม
เราก็ต้องสุ่มตรวจอีกโดยกองยาก่อนที่นำไปผลิตถ้าตกมาตรฐานเราก็ไม่นำมาผลิต
ครับ ไม่เอาเลย
ถ้าผ่านอยู่ในเกณฑ์ที่เรากำหนดผ่านกำหนดเราก็ถึงเข้าสู่กระบวนการผลิต
ครับ ครับ
แม้แต่หลังกระบวนการผลิตเราก็สุ่มตรวจตั้งแต่ผลิตเสร็จ อาทิตย์หนึ่งเดือน2เดือน3เดือนดูที่ว่าความคงตัวสารสำคัญหรือมันจะเปลี่ยนสภาพไปไหม
ครับ
เพื่อเราจะได้หยิบยื่นยาที่มีคุณภาพตลอดให้กับผู้ป่วย
อันนี้ถือว่ามั่นใจได้เลย
ประมาณนี้ครับ มั่นใจครับ
สำหรับผู้ป่วยคนไหนที่ใช้ยาจากการผลิตจากกองพัฒนายาแผนไทยของกรมนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม ครับผม
ทุกขวดมีมาตรฐาน
ทุกขวดมีมาตรฐานครับ
มีการตรวจสอบตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำอย่างที่ผอ.บอกเลย
ครับผม มีการสุ่มตรวจอยู่เป็นระยะระยะด้วย
โอ้โหอันนี้ถือว่าไม่ต้องห่วงนะครับท่านผู้ชมครับท่านใดที่รักษาโดยใช้ตำรับกัญชาหรือยากัญชาตรงนี้อยู่
ครับผม ใช่ครับ
ทุกขวดทุกซองท่านได้มาตรฐานแน่นอน
ใช่
นะครับเอาละครับเรามาพูดถึงความคืบหน้า
ครับผม
ในปี 2566 โดยกองพัฒนายาแผนไทย
ครับ ครับ
ท่านผอ.มีการดำเนินการอย่างไรบ้างตรงนี้ครับในปีที่จะถึงปีนี้ครับ
ครับผม โอ้ตอนนี้เราคิดว่าเราเพื่อขับเคลื่อนนโยบายและก็การดูแลสุขภาพไม่ว่าด้วยการแพทย์แผนไทยด้วยตำรับยากัญชาที่มีทางเลือกให้กับผู้ป่วย
อืม
ตอนนี้เราประกาศ ตำรับยาแผนไทยประมาณ58รายการ
ครับผม
เราเอาจากที่กรมประกาศนะฮะ
อืม
ซึ่งไม่ว่าจะขับเคลื่อนไปทางสปสช.ที่มีการจ่ายตังค์ละ
อืม ครับ
บางส่วนหรือกรมบัญชีกลางเราตั้งโจทย์ที่58ตำรับเราก็ถอยไปว่ากองยาจะทำหน้าที่อะไรในการพัฒนารูปแบบไอ้มันมีจริงไม่ใช่แค่ประกาศรายการ
อืม อ่า ครับ
เรามาทำกระบวนการในการผลิตให้ได้คุณภาพเสร็จแล้วก็ อาจจะขอเป็นการวิจัยหรือประสบการณ์การใช้โดยประกาศและโรงพยาบาลก็ประกาศเป็นบัญชียาโรงพยาบาลทั้ง58 รายการเพื่อนำยาที่กองยาผลิตมาใช้ในผู้ป่วยและสถาบันวิจัยก็จะไปเก็บข้อมูลนะครับผลประสิทธิผลเบื้องต้นหรืออาการไม่พึงประสงค์เราจะเรียงร้อยโดยตั้งโจทย์ที่58รายการ
อืม ครับ อืม เออ ครับ ครับเท่าที่ฟังดูเนี่ยเราไม่ได้หยุดนิ่งกันเลยเราดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนโยบายกัญชาโดยเฉพาะการผลิตกัญชาตรงนี้ดำเนินการมาตลอดเลย
โอ้ ใช่ครับ ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับตรงนี้แล้วก็คนใช้ก็ถือว่ามั่นใจเลยเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ผอ.ครับต้องถามนิดนึงว่าตอนนี้บางท่านอยากจะฟังอยู่ตรงนี้อยากจะรู้ว่าวิสาหกิจชุมชนที่เข้ามาร่วมกับเราตรงนี้
ครับ
ทางผอ.ได้เข้าไป ไปตรวจสอบหรือว่า ไปดูแลตรงนี้
ครับผม
มีกี่ที่แล้วครับตอนนี้
คือตอนนั้น MOU โดยกองการแพทย์ทางเลือก
ครับ
นะครับที่ MOU มีอาจคือที่จริงอ่ะวิสาหกิจเราก็ขึ้นอยู่ภายใต้ของศักยภาพ
ครับ
เราดูแลทุกวิสาหกิจชุมชนครับคือตั้งแต่เล็ก กลางและก็ใหญ่ใหญ่อาจจะมีต้นทุนเทคโนโลยีมีความพร้อมต่อมากกว่าเล็กแต่เราเองในภาครัฐเราอาจจะให้แบ่งสัดส่วนนะครับเราต้องดูแลหรือถ้าปลูกน้อยๆเราคิดว่า
อืม
อาจจะไม่ได้แบบเม็ดใหญ่ๆอาจจะควบคุมคุณภาพได้ง่ายกว่าโดยไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีมากมายเพราะถ้าพึ่งเทคโนโลยีมากมายแล้ว
อืม ครับ อืม
วิสาหกิจเราเล็กๆอาจจะ
ครับ
ไปไม่ถึงเพราะเราก็ต้องดูแลแล้วก็มีสัดส่วนแต่เราก็พยายามสอบถามข้อมูลโดยกองการแพทย์ทางเลือกพยายามจะส่งข้อมูลไปว่าผลผลิตเป็นอย่างไรอะไรบ้างแล้วก็เกรดวัตถุดิบเองเราพยายามให้มันมีเกรดหลายเกรด
อืม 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 ครับ
เพื่อแต่ละเกรดกำหนดราคาให้เหมาะสมกับการลงทุนเพื่อให้มันแต่ละวิสาหกิจเล็กกลางใหญ่สามารถขับเคลื่อนไป
อืม อืม
พร้อมๆกันได้ครับผม
โอ้โหอันนี้ถือว่าหมดทั้งบริบทเลย
ครับผม
ในการผลิตกัญชาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยจนถึงสุดท้ายที่ผอ.ผลิตออกมา
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับช่วงสุดท้ายครับผอ.ครับ
ครับผม
อยากจะฝากอะไรเพื่อความเชื่อมั่นเนาะในฐานะที่ผอ.ดูแลกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรให้กับประชาชนที่ชมอยู่
ครับ ครับผม ครับ
ในการใช้ตำรับยาหรือยากัญชาทางการแพทย์
ครับผม
เรียนเชิญครับ
ครับก็สิ่งที่ฝากก็คือ1กองพัฒนายาเองเราพยายามเป็นต้นแบบเราไม่ใช่มาผลิตโอ้โหรถใหญ่ๆเมื่อไหร่ที่เรา พัฒนาต้นแบบ คือ1ต้นทุน
ครับ
กระบวนการอะไรที่พร้อมแล้วลงตัวไม่ใช่ให้เอกชนเขาไปลงทุนเยอะแยะไม่รู้จะผลเป็นยังไง
อืม
นะครับแล้วเราก็เก็บข้อมูลบางส่วนเพื่อให้เอกชนเมื่อเขามีศักยภาพหรือเขามีงบประมาณในการลงทุนมีผู้ป่วยเยอะเพียงพอที่จะทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำเราก็จะถ่ายทอดเทคโนโลยี
อืม ครับ
แล้วถึงแม้เราจะเป็นหน่วยงานภาครัฐบางส่วนที่เอกชนไม่สามารถทำได้ก็มา MOU กับกรมไม่ว่าการผลิตหรือการซื้อขายกรมก็จะตีแบรนด์ให้ในนามกรมหรือมาซื้อกับกรมไปจำหน่ายหรือจะตีแบรนด์เพื่อให้เขาขับเคลื่อนไปก่อน
อืม ครับ
นะครับก่อนที่เขาจะผลิตได้นี่คือเพราะนั้นยาทุกขวดทุกล็อตนะครับมั่นใจได้ว่าสิ่งที่กองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรดำเนินการก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย
อืม ครับ
นะครับทุกคนก็และก็เป็นทางเลือกที่มีมาตรฐาน
อืม
ยามีมาตรฐานไม่ใช่มองว่ายาแผนไทยมันไม่น่าเชื่อถือเพราะฉะนั้น นโยบายกัญชาเนี่ยทำให้แพทย์ กองพัฒนายาแผนไทยเราสมุนไพรนำเทคโนโลยีมา
อืม
เมื่อก่อนเราจะแบบไม่เป็นไรหรอกผลิตยาแผนไทยแต่ทุกวันนี้เรานำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อควบคุมคุณภาพทุกล็อตทุก
อืม อืม
กระบวนการผลิตเพื่อ
ครับ
หยิบมอบยาที่มีคุณภาพให้กับประชาชนโดยเฉพาะตำรับยา ที่มีส่วนผสมของกัญชาครับผม
ครับโอ้โหอันนี้นะครับก็คือความสำเร็จนะครับของการผลิตยากัญชาทางการแพทย์
ครับ ครับ
นะครับที่กองพัฒนายาแผนไทยได้ดำเนินการมานะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเชื่อมั่นได้ครับท่านผู้ชมครับว่าท่านใช้อย่างปลอดภัยแน่นอนครับวันนี้นะครับทางรายการนะครับต้องขอขอบคุณท่าน
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผม
ผอ.ปรีชาเป็นอย่างสูงนะครับหวังว่าโอกาสหน้านะครับจะเรียนเชิญท่านผอ.มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมที่พูดเมื่อกี้เนาะหรือว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการผลิตยา
ครับผม ได้ครับ ได้ครับยินดีครับ ครับผม
นะครับวันนี้นะครับผมและก็ผอ.ปรีชาต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้นะครับกลับมาพบกับรายการ
ครับ
Seed Channel ได้ใหม่ในวันอังคารหน้าครับเวลา 11 นาฬิกาครับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ